ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ ไปกันที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับแม่ช่วงนี้จะนะออกสื่อบ่อยจังเลยครับ เพราะว่าเขากำลังมีงานของดีเมืองจะนะ ซึ่งจัดขึ้นที่ลานหน้าสถานีรถไฟจะนะเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 24 ยาวไปจนถึง 2 มิถุนายนนะครับ อีกหนึ่งสีสันและก็ควันหลงที่สร้างความสนุกสนานให้กับชาวจะนะและก็คนที่มาเที่ยวงาน ก็คือการแข่งขันส้มตำลีลานะครับ แข่งกัน 7 ทีมทีมละ 2 คน แต่ละคนแต่ละทีมตัวตึงๆของหมู่บ้านทั้งนั้นเลยครับ ร้อยไม่ร้อยไม่รู้แต่ที่ดูนี่พาออกงานได้ทุกคนเลยครับ แพ้ชนะไม่เกี่ยวงานนี้ใส่เต็มเหนียวทุกทีม เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันเลยครับ
สากขึ้นมาก่อน
เอาโชว์สากก่อนโชว์สากก่อน
เรามาดูสากกันก่อน
โชว์สากก่อนนะคะ แต่ละคนลีลาการดูดซากแม่เอ้ยจะได้
ลีลาสองเพลง
ช่วง โอ้ยเดี๋ยวดูว่าเหนื่อยจัง อ่ะ อย่าเพิ่งทอดชุดนะคะอย่าเพิ่งทอดชุด
เก็บแรกแดงเดี๋ยววงไหนวงแฮมเมอร์นะ
ค่ะ
แดงแดงมันมัน ถ้าเพลงว่าแต่นะครับการที่ได้ก่อน
ได้เลยนะคะ
พอดีว่าตอนนี้กรรมการต้องตรวจความสะอาดด้วยนะครับเพราะเกี่ยวกับสุขลักษณะนะ
กรรมการเรามีสมาธิ100%เต็มนะคะไม่คือ เขาว่าให้ทำให้ตายก็แป้งที่ยั่งเลยค่ะ
เพลงมาเนี่ยเขาว่าเขา
เอ้า
ไม่ได้
เต้นเลย เอาอย่างเดียวนะคะได้ตรวจเรียบร้อยแล้ว จบเพลงนี้นะคะเราถือว่ากิจกรรมเหลืออีกครึ่งเพลง เหลืออีกครึ่งเพลงเอาเต็มที่เลย จัดไปเลยลูกจัดไปเลย จัดไปเลยจัดไปเลย เวทีนี้เป็นของเรา อ้าว
ทีมงานส้มตำผมหน่อย
สุดยอดสุดยอด
เต้น